วันนี้เราก็มาอยู่กับ Way of Wade All City 11 V2 ครับ
You taste good like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the OU. A dog always find his way back home, and it's so true. Later on, fall through and
ตัว Wade All City 12 นะครับ เป็นรองเท้ารุ่นรองของ Devin Wade ที่เซ็นสัญญากับหลีหนิงนะครับ ซึ่งตัวที่ผมได้มานะครับ มีชื่อสีว่า Family Love นะครับ หรือว่าน้องนมชมพูนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว traction กันก่อนเลยนะครับ ตัว traction ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น herringbone นะครับ หรือลายก้างปลานะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในการยึดเกาะของรองเท้าบาสเกตบอลนะครับ ในตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเล่นได้ทั้ง outdoor และก็ indoor นะครับ เพราะว่าพื้นยางมันนะครับค่อนข้างแข็งนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าของคนเอเชีย สามารถเล่นในทั้งปูนหยาบปูนขัด หรือว่าเป็นไม้ปาเก้ก็ได้นะครับ ยึดเกาะได้ดีมาก แต่ตัวนี้ค่อนข้างอมฝุ่นนะครับ ก็ต้องปาดฝุ่นบ่อยนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ มาที่ตัว cushion กันบ้างนะครับ หรือว่าตัว support นะครับ ตัว cushion ของตัวนี้นะครับ ขอเริ่มกันที่ chunk plate กันก่อนเลยนะครับ chunk plate นะครับจะมี 2 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นด้านนอกนะครับ ก็คือแข็งๆตรงนี้นะครับ ส่วนชั้นที่2นะครับ ก็คือชั้นด้านในนะครับ ถอดพื้นรองเท้าออกมาก็จะเห็นตรงสีดำๆใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น chunk plate แข็งๆนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้รองเท้ามีความเด้งมากขึ้นเหมาะสำหรับในการออกตัววิ่งนะครับทำให้รองเท้านี้นะครับเหมาะกับสายความเร็วนะครับ แล้วก็ ตัว รูปทรงหน้าเท้านะครับค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสำหรับพวกที่เปลี่ยนทิศทางกระทันหันหรือว่าพวกที่ชอบเลี้ยงนะครับ ก็ทำมาเพื่อคนเลี้ยงด้วยกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว มาต่อกันที่ตัว heel counter นะครับ ซึ่งค่อนข้างแข็งนะครับ เพื่อป้องกันเอ็นร้อยหวายนะครับ เมื่อ ตอนที่ผมใส่นะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าตัว heel counter นะครับทำมาได้ดีมากเลยนะครับ เพราะผมไม่รู้สึกเจ็บที่เอ็นร้อยหวายเมื่อลงมากระแทกหรือว่าขาผมพลิกได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัว support ด้านในกันเลยนะครับ ตัวสีขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีของลีหนิงที่ชื่อว่า Boom นะครับ เป็นคล้ายๆของ Adidas นะครับทำมาเป็นแข่งกับ Adidas นะครับ ซึ่งตัว Boom นะครับ สามารถทำให้ รับแรงกระแทกได้เมื่อกระแทกลงมานะครับ หรือว่าเราสามารถเหยียบลงไปและเด้งขึ้นมาได้ เมื่อตอนที่เราต้องการจะวิ่งหรือออกตัวนะครับมานะครับ เราจะมาดูกันว่ารองเท้านี้นะครับเหมาะกับตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับ ใน 5 ตำแหน่งเหมาะกับตำแหน่งที่ 1 2 3 4 นะครับ ก็คือ point guard shooting guard small forward แล้วก็ power forward นะครับ ซึ่งที่ผมให้เหมาะกับทั้ง 4 ตำแหน่งนะครับ เพราะว่ารองเท้านี้ครับสามารถเล่นได้เกือบทุกสายนะครับ อย่างเช่น สายความเร็ว สายเลี้ยง สายมุดเข้าไป แล้วก็สาย หยุดจ้ำยิงนะครับ ก็สามารถใช้รองเท้าคู่นี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ผมไม่ให้ตำแหน่งที่ 5 นะครับ เพราะว่าเรื่องของข้อที่มันต่ำนะครับ แล้วก็ support ที่ทำมาเพื่อเน้นการเข้ามากกว่าที่จะรองรับนะครับ และต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกันว่าเมื่อผมใส่รองเท้านี้นะครับ มันจะทำอะไรได้บ้าง และจะทำให้ผมเก่งขึ้นไหมนะครับ และก็รองเท้านี้นะครับรองเท้าที่มีความสามารถขนาดนี้ครับ สามารถเป็นของคุณได้ด้วยราคา 3,900 บาทนะครับ เป็น pre-order จากจีนเท่านั้นนะครับ ในไทยไม่มีขายนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ นี่คือสรุปของ Wade All City 11 V2 สี Family Love นะครับ ขอบคุณครับ